ผีโพงท้ายหมู่บ้าน ดึกสงัดที่สายฝนโปรยปลายชุ่มฉ่ำไปทั่วท้องทุ่ง ทิดแก้วเดินย่ำลุยจำพวกวัชพืชนำเอาคันเบ็ดไปปักเอาไว้ตามคันนา กบเขียดร้องบรรเลงกล่อมธรรมชาติดังระงมแสงคบไฟจากไกลๆที่ทิดแก้วมองเห็นก็น่าจะเป็นพวกชาวบ้านออกมาหาปลาเช่นเดียวกันกับเขา ทิดแก้วรีบย่ำเท้าให้เร็วขึ้นเมื่อสายฝนเทกระหน่ำลงพร้อมกับเสียงร้องครางกระหึ่มหลังสายฟ้าแลบแปลบแปลบแข่งกับเสียงกบเขียดรีดริงเรไรดังอื้ออึงไปทั่วทุ่ง ทิดแก้วเดินมุ่งตรงไปที่กระต๊อบโยเยจะพังมิพังแหล่เพื่อหลบฝนหาใหญ่ที่กำลังตกยังกับฟ้ารั่วครั้นพอเดินถึงกระต๊อบทิดแก้วรีบเข้าไปหลบฝนในขณะคบเพลิงที่ทิดแก้วถือมามันโดนเม็ดฝนดับไประหว่างทางภายในกระต๊อบกลางทุ่งนาทิดแก้ววางคบเพลิงลงบนแคร่ไม้เก่าชำรุดพร้อมกับดึงผ้าขาวม้าที่คาดเอวออกมาเช็ดเนื้อเช็ดตัวที่เปียกปอนไปด้วยน้ำฝน นั่งลงก่อนเถอะวะไอ้ทิดแก้วข้าว่าฝนเนี่ยมันคงตกอีกนานกว่าจะซาเม็ด เฮ้ยโอ้ยตาทำไมเขาตกใจกันหมดเลยว่าแต่ตาเนี่ยมานั่งอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ข้าก็นั่งของข้าอยู่ตั้งนานแล้วเอ็งไม่เห็นเองนี่หว่า แสงจากฟ้าแลบสว่างวาบทำให้ทิดแก้วมองเห็นใบหน้าของคนที่เขากำลังคุยด้วย โหนึกว่าผีเฮ้ยไม่ใช่ที่แท้ก็เป็นตาซองนักจับปลามือฉมังประจำหมู่บ้านดอนเผือกนี่เองโง่ ทิดแก้วเมื่อรู้ว่าชายชราที่เอ่ยทักทายเขา ที่แท้ก็เป็นตาซองซึ่งที่นาของแกอยู่แปลงถัดไปจากกระต๊อบนี้ทิดแก้วจึงเริ่มคุยหยอกกระเช้าเย้าแหย่แกเล่นเพราะรู้จักมักจีและสนิทสนมกันกับแกในระดับหนึ่ง มัวพูดเล่นไปเถอะเอ็งเจอผีขึ้นมาจริงๆแล้วข้าจะสมน้ำหน้าเข้าให้ ตาซองแกพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบจริงจังทำเอาทิดแก้วถึงกับสะอึกกลืนน้ำลายลงคอเล่นเอาขำไม่ออกกันเลยทีเดียว ว่าแต่ดูตาจริงจังกับเรื่องนั้นมันมีอะไรไม่ชอบมาพากลหรือเปล่าล่ะตา เอ็งมัวไปมุดหัวอยู่ไหนมาเหรอวะไอ้ทิดแก้วจึงไม่รู้ว่าท้ายหมู่บ้านดอนเผือกเนี่ยมันมีคนเห็นดวงไฟประหลาดจนผู้คนเอาไปร่ำลือกันต่างๆนานาบ้างก็ว่าเป็นกระสือบ้างละบ้างก็ว่าเป็นปอบหรือบางคนคิดว่าเป็นพรายน้ำที่ขึ้นมาจากลำคลองก็มี โอ้โหจริงเหรอเนี่ยงั้นแสดงว่าตาก็เชื่ออย่างที่พวกชาวบ้านเขาล่ำลือกันนะดิ เอ้ยเชื่อเอาไว้บ้างก็ดีเอ็งอย่าลืมว่าไม่มีมูลหมามันไม่ขี้หรอกไอ้ทิดแก้วฝนเริ่มซาเม็ดแล้วงั้นข้ากลับเรือนก่อนแล้วกันส่วนเอ็งก็อย่าให้มันดึกนักล่ะ ตาสองพูดพลางหยิบเอาหมวกสานสวมบนศีรษะแล้วเดินออกจากกระต๊อบหายไปท่ามกลางสายฝนที่ยังคงตกโปรยเป็นละอองทิดแก้วรวบเอาคันเบ็ดที่เหลือเดินปักตามคันนาจนหมดในขณะเขาเดินย้อนกลับไปดูเบ็ดที่ปักเอาไว้ก่อนหน้านั้นก็บังเอิญมองเห็นฝูงปลาจำนวนมากพากันแหวกว่ายไปตามร่องน้ำทิดแก้วไม่รอช้าเขารีบเดินตามน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากล้นออกจากคันนาซึ่งพาเอาฝูงปลาเหล่านั้นไปด้วยจำนวนมาก ทิดแก้วเดินตามน้ำล้นจากคันนาลงห้วยเล็กๆไปจนถึงฝายกั้นน้ำและดูท่าบริเวณช่องระบายน้ำจากฝายมันมีเศษหญ้าซากใบไม้เน่าแห้งปิดกั้นอยู่ทำให้ฝูงปลาจำนวนมากพวกนั้นมันติดกองรวมกันอยู่เหนือฝายนั่น ทิดแก้วตื่นเต้นดีใจจนหัวใจพองโตนับว่าคืนนี้เขาโชคดีที่ไม่ต้องนั่งหลังขดหลังแข็งรอเก็บเบ็ดแถวคันนาพวกนั้นอีก ทิดแก้วไม่รอช้าเขารีบลงไปในลำห้วยหาเศษไม้เจาะเนินดินเป็นรูเล็กๆเพื่อระบายน้ำจากฝายและเมื่อปริมาณน้ำลดลงเขาจะได้จับปลาเหล่านั้นง่ายขึ้นในระหว่างจะคว้าเอาถุงตะข่ายสำหรับใส่ปลาซึ่งทิดแก้วเหน็บมันเอาไว้กับผ้าขาวม้าคาดเอวปรากฏว่าไม่รู้มันหายไปไหนครั้นพอนึกขึ้นได้มันน่าจะร่วงตกหล่นอยู่ที่กระต๊อบทิดแก้วรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยเมื่อต้องเดินย้อนกลับไปเอาถุงตาข่ายใส่ปลา ตายเถอะทิดแก้วเอ้ยทิดแก้วอุตส่าห์โชคดีแท้ๆแต่ดันมาทำถุงใส่ปลาหล่นหายซะงั้น ทิดแก้วบ่นพึมพำกับตัวเองแล้วขึ้นจากฝายเดินย้อนกลับไปที่กระต๊อบกลางทุ่งนาเนื่องจากฝนยังคงตกกระปิบกระปอยบวกกับพื้นดินน้ำขังเป็นบ่อโคลนเลยก่ออุปสรรคในการเดินไปกลับให้เขาไม่ใช่น้อยเมื่อทิดแก้วเจอถุงตาข่ายที่ตกหล่นก็รีบเดินกลับไปที่ฝายกั้นน้ำทันทีชายหนุ่มเช่นเขาฝ่าหญ้ารกดินโคลนก็ไม่เคยนึกหวาดหวั่นขอเพียงแค่ให้ได้เสบียงอาหารเพื่อเก็บตุนไว้ยามขาดแคลนก็เป็นพอ เสียงกบเขียดร้องลั่นทุ่งในขณะทิดแก้วเดินลุยกอหญ้ารกใกล้ถึงฝายเขามองเห็นลำแสงวาบวาบ เอาเฮ้ยนั่นใครแค่จะชุบมือเปิบหรือไงวะข้าอุตส่าห์ระบายน้ำเพื่อจับปลาพวกนั้นนะ ทิดแก้วไม่ลังเลเขารีบจ้ำพรวดพราดเดินลุยดินโคลนเพื่อไปให้ถึงฝายนั่นอย่างเร็วที่สุดครั้นพอเขาเข้าใกล้เงาร่างของบางคนที่กำลังก้มๆเงยๆอยู่ในฝายคล้ายกับกำลังจับปลาพวกนั้นเหมือนจะได้ยินเสียงฝีเท้าของทิดแก้วและเริ่มรู้ตัวเพราะเห็นเขาถึงกับชะงักหันมองมาทางทิดแก้วแล้วรีบหันกลับไปอย่างเดิม นั่นใครน่ะปลาในฝายพวกนั้นข้าเป็นคนดักเอาไว้นะ เสียงของทิดแก้วทำเอาเจ้าของร่างนั่นค่อยๆยืดตัวยืนขึ้นท่ามกลางละอองฝนโปรยปลายโดยหันด้านหลังให้ทิดแก้วเพราะความมืดทำให้ทิดแก้วมองเห็นไม่ถนัดนักว่าร่างที่กำลังลงจับปลาอยู่ในฝายนั้นเป็นผู้ใดกันแน่ แต่เอาเถอะปลาออกจะเยอะแยะเดี๋ยวช่วยกันจับแล้วมาแบ่งกันก็ได้ถึงยังไงก็เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันนะเนาะ ทิดแก้วพูดพลางเดินพลางตรงไปยังฝายกั้นน้ำแต่ดูเหมือนว่าร่างเงาดำภายในความมืดจะไม่เป็นมิตรกับเขาสักเท่าไหร่นักเพราะแม้แต่เสียงจะทักทายกลับกันสักคำก็ไม่มีเอาแต่เดินย่ำน้ำเหมือนกำลังจะปีนขึ้นจากฝายโดยมีอย่างหนึ่งที่ทำให้ทิดแก้วเขาอดแปลกใจไม่ได้ก็คือด้านหน้าร่างชายผู้นั้นจะมีคล้ายลำแสงอะไรบางอย่างจะว่าเขาถือคบเพลิงอยู่ก็ไม่น่าใช่เพราะฝนที่ตกโปรยปลายคงจะยากที่ใครจะจุดคบไฟได้ ครั้นพอทิดแก้วเดินถึงฝายกั้นน้ำร่างชายคนนั้นเขาปีนขึ้นอีกฝั่งหนึ่งของฝายแล้วก้าวจ้ำพรวดพราดลุยพงหญ้ารกออกไปโดยทิดแก้วยังไม่ทราบด้วยซ้ำว่าเป็นใครกันแน่ทิดแก้วได้แต่มองด้านหลังของเงาตะคุ่มนั้นที่ค่อยๆเดินห่างออกไปโดยมีลำแสงเขียวเรืองๆเหมือนจะช่วยให้ชายนั่นมองเห็นทาง สายลมเย็นเฉียบพัดโชยเอาละอองฝนปลิวว่อนมาปะทะบนใบหน้าทำให้ทิดแก้วเริ่มได้กลิ่นคาวขละคลุ้งลอยมาเตะจมูกแต่ทิดแก้วยังไม่ละสายตาจากร่างที่เพิ่งเดินออกไปทั้งที่บริเวณโดยรอบค่อนข้างมืดแสงสว่างวาบจากสายฟ้าแลบแปลบแปลบทำเอาทิดแก้วถึงกับพังงะ เฮ้ยอะไรวะนั่นทำไมปลาพวกนั้น ทิดแก้วอุทานออกมาด้วยความตกใจเมื่อปลาในฝายเหลือแต่ซากคล้ายถูกกัดแทะกินจนน้ำในฝายแดงฉานนองไปด้วยเลือดปลาเหล่านั้น นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะหรือว่าชายที่ข้าเห็นมันจะเป็น ทิดแก้วพึมพำพลางเดินออกจากที่นั่นอย่างรวดเร็วท่ามกลางบรรยากาศที่กบเขียดรีดเร่งเรไรยังคงร้องดังเซ็งแซ่เหมือนพวกมันไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยบ้างหรือไงก็ไม่รู้ระหว่างทางกลับบ้านทำให้ทิดแก้วนึกถึงคำพูดของตาซองขึ้นมา และนี่ข้าจะเจอเข้ากับสิ่งที่พวกชาวบ้านกำลังพูดถึงกันเข้าให้แล้ว อุ้ยยิ่งคิดยิ่งขนลุกรีบกลับบ้านก่อนดีกว่า ทิดแก้วพูดกับตัวเองเบาๆครั้นกลับถึงบ้านเขารีบล้างเนื้อล้างตัวเอาดินโคลนออกแล้วเดินขึ้นเรือนเปลวไฟจากตะเกียงภายในมือของทิดแก้วถูกลมพัดจนมันโยกไปมาคล้ายจะดับวูบลงเท้าของทิดแก้วบังเอิญเหยียบเข้ากับดินโคลนบนพื้นเรือน ให้ตายเหรอวะเมื่อตะกี้เราล้างเนื้อล้างตัวก่อนขึ้นเรือนแล้วดินโคลนพวกนี้มันมาจากไหนกันวะ ทิดแก้วรู้สึกหงุดหงิดขุ่นเคืองที่ท่ามกลางอากาศหนาวเย็นซึ่งตอนนี้ฝนกำลังเทกระหน่ำลงมายังกับฟ้ารั่วเขาจะต้องเดินลงเรือนไปล้างเท้าอีกครั้งระหว่างทิดแก้วใช้ขันจ้วงตักน้ำในตุ่มมีแสงแวบบางอย่างส่องเล็ดลอดสายฝนทำให้ทิดแก้วเงยขึ้นและเห็นเงาของชายคนหนึ่งกำลังเดินฝ่าสายฝนไปทางบ้านของตาซองซึ่งอยู่ไม่ไกลนักกับบ้านของเขา ลักษณะด้านหลังของชายที่มีแสงเขียวเรืองส่องเป็นลำทิดแก้วมั่นใจว่าเป็นชายคนเดียวกันกับที่เขาเจอที่ฝายกั้นน้ำก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่ชั่วโมงด้วยความสงสัยใคร่อยากรู้ว่าชายคนนั้นเขาเป็นใครกันแน่ทิดแก้วจึงยอมเปียกฝนอีกรอบโดยเขาแอบย่องตามไปแบบเงียบๆทิดแก้วเดินฝ่าสายฝนตามร่างชายคนนั้นไปและมันเป็นอย่างที่เขาคิด นึกแล้วเชียวที่แท้ก็ตาซองนี่เองหน่อยหลอกข้าว่าพวกชาวบ้านเห็นแสงประหลาดที่แท้ตาซองเองนั่นแหละที่น่าจะเป็นปอบ ทิดแก้วพึมพำท่ามกลางสายฝนภายในความมืดเมื่อร่างนั่นเดินเข้าไปใต้ถุนเรือนของตาซองตรงไปยังตุ่มเปิดฝามันออกพร้อมกับก้มลงใช้มือล้วงคว้าเอาบางอย่างขึ้นมาจากตุ่มนั่นลมพัดหอบเอาห่าฝนใหญ่เทสาดลงบนเรือนร่างทำเอาริมฝีปากทิดแก้วสั่นระริกจนฟันกระทบกันดังกรึกกรึกทิดแก้วเริ่มมองหาที่หลบฝนก็เห็นว่าใต้บันไดเรือนคงเหมาะเป็นที่ที่ให้เขาพลางกายหลบซ่อนดูการกระทำว่าตาสองแกจะทำอะไร เสียงกบร้องดังออกมาและเหมือนกับว่ามันถูกหักด้วยมือเปล่าทิดแก้วเห็นลำแสงเขียวเรืองออกมาทางจมูกบริเวณใบหน้าของเงาตะคุ่มสายฟ้าแลบแปลบแปลบทำให้ทิดแก้วมองเห็นเจ้าของร่างนั่นกำลังแทะกินกบสดๆยังกับว่ามันอร็ดอร่อยเสียเต็มประดายังไงอย่างนั้นและเมื่อเหลือเป็นเศษชิ้นส่วนกระดูกมันก็เขวี้ยงทิ้งออกไปท่ามกลางสายฝนและใช้มือล้วงเอาปลาเป็นๆที่ขังอยู่ภายในตุ่มนำเอาออกมาแทะกินทั้งสดๆอีกนั่นแหละ ทิดแก้วคิดแผนการว่าเขาต้องรอดูอีกสักประเดี๋ยวแล้วเขาจะออกไปจับให้ได้คาหนังคาเขากันไปเลยว่าตาซองแกเป็นปอบดูซิว่าตาซองแกจะแถยังไงต่อไหนๆตาซองเองเป็นคนบอกกับทิดแก้วว่าพวกชาวบ้านเจอแสงประหลาดท้ายหมู่บ้านที่แท้แกก็เป็นเจ้าของแสงประหลาดนั่นเสียเอง ข้าเห็นเอ็งแอบอยู่นานแล้วไม่หนาวบ้างเลยทิดแก้ว เสียงแหบพร่ากระซิบถามทิดแก้วเบาๆในขณะสายตาของทิดแก้วจับจ้องอยู่ที่เงาตะคุ่มมีแสงเขียวเรืองออกมาจากบริเวณจมูก แหมทำไมจะไม่หนาวล่ะนี่ข้าแทบจะแข็งตายอยู่แล้วเนี่ย ทิดแก้วกระซิบตอบกลับพลางยกมือขึ้นกอดอกทั้งที่เนื้อตัวสั่นเพราะเสื้อผ้าเปียกปอนและฝนยังคงเทลงมาไม่ขาดสาย แล้วเอ็งจะอยู่ทำไมก็กลับบ้านไปนอนสิถึงรู้ไปเอ็งก็จะทำอะไรผีโพงนะไม่ได้อยู่ดี เฮ้ยผีโพงอะไรดูดินั่นมันปอบชัดๆเนอะ ทิดแก้วเผลอกระซิบกระซาบคุยกับอีกฝ่ายโดยไม่ทันสังเกตเห็น แล้วเอ็งเห็นหรือยังไอ้ที่เอ็งว่าเป็นปอบนะว่าแต่ใครกันเหรอวะไอ้ทิดแก้วที่เอ็งคิดว่าเป็นปอบอะ เนี่ยถึงข้าจะไม่เห็นชัดว่าใครนะแต่ชัดเจนว่าต้องเป็นตาซออุ๊ยว้ายหาเอ้ยตาซองอยู่นี่แล้วร่างตาคุ่มน่ะเป็นใครเหรอจ้าตา ทิดแก้วพูดพลางหันหน้ามาทางคนที่เขากระซิบกระซาบอยู่ด้วยเขาถึงกับอุทานออกมาปรับสีหน้าไม่ถูกพร้อมกับยกมือขึ้นเกาศีรษะแกรกๆแก้เคอะเขินเมื่อทิดแก้วทราบว่าเงาตาคุ่มที่เขาเข้าใจว่าเป็นตาซองแต่มันดันไม่ใช่ทำเอาชายหนุ่มเช่นเขารู้สึกละอายใจกับการด่วนสรุปเอาเองทั้งที่มองเห็นหน้าเงานั้นไม่ชัดเจนด้วยซ้ำว่าเป็นใครกันแน่ เอ็งดูดีๆเจ้าของร่างที่มีแสงเขียวเรืองออกมาจากรูจมูกและชอบกินของสดขาวเป็นชีวิตจิตใจนั่นเขาเรียกว่าผีโพงไม่ใช่ปอบอย่างที่เอ็งเข้าใจนะไอ้ทิดแก้ว ตาสองพูดกระซิบอธิบายทิดแก้วพร้อมกับชี้ไปที่ร่างเงาตาคุ่มซึ่งกำลังล้วงเอาปลาและกบภายในตุ่มใต้ถุนเรือนของตาสองดูดแทะกินอย่างเพลิดเพลินแสงแลบแปลบๆสว่างวาบและตามมาด้วยเสียงคำรามกึกก้องเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ทิดแก้วมองเห็นหน้าเงาตะคุ่มนั่นชัดเขาถึงกับผงะหงายหลังร้องอุทานออกมาเบาๆอย่างแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง พ่อเองเหรอ นั่นเป็นได้ไง ก้อนเนื้อภายในอกของทิดแก้วมันเต้นแรงแข่งกับเสียงฟ้าร้องและสายฝนตกกระหน่ำลงมาทำเอาทิดแก้วยกมือขึ้นกอดเข่าชะงักงันทำอะไรไม่ถูกเพราะเขาอุตส่าห์แอบตามร่างของคนคนนั้นมาสุดท้ายสิ่งที่เขาอยากเปิดโปงประกาศให้พวกชาวบ้านรู้ทั่วกันแต่มันดันเป็นพ่อของเขาเองเสียนี่ ไม่เป็นไรหรอกไอ้ทิดแก้วเอ็งกับข้าก็ช่วยกันหาของสดของคาวมากักตุนไว้ให้ไอ้เกิ้งพ่อของเอ็งมันก็คงไม่ออกไปเที่ยวขโมยของคนอื่นกินให้พวกเขาจับได้หรอก ตาซองกระซิบคุยกับทิดแก้วพลางยกมือขึ้นตบไหล่ของทิดแก้วเบาๆเป็นการปลอบใจทิดแก้วก้มหน้ากอดเข่าอยู่ใต้บันไดเรือนของตาซองพอเขาเงยหน้าขึ้นร่างเงาตะคุ่มหายไปจากใต้ถุนเรือนของตาซองแล้วเห็นเพียงลำแสงเขียวเรืองสว่างวาบเดินหายไปท่ามกลางสายฝน ตาซองจุดตะเกียงเดินไปดูใต้เรือนปรากฏว่าปลากบในตุ่มหมดเกลี้ยงเลย เขาคงจะอิ่มแล้วละไว้พรุ่งนี้ข้าคอยไปหาจำพวกปลากบเขียดมาใส่ตุ่มอีก ตารู้มานานแค่ไหนแล้วเหรอว่าพ่อของข้าเป็นผีโพงเรื่องที่ตาคุยกับข้าที่กระต๊อบนั่นแสดงว่าตา กำลังจะบอกข้าใช่ไหม ข้าจะบอกเองนั่นแหละไอ้ทิดแก้วแต่พอข้าคิดดูอีกทีข้าว่าการที่เองไม่รู้มันดีเสียกว่าแต่ในเมื่อเองรู้แล้วก็อย่าไปโกรธเกลียดพ่อของเองเลยนะไอ้เกิ้งเองมันก็คงไม่อยากให้ใครอยากรู้ไม่มีใครอยากจะเป็นผีโพงข้าเองก็ไม่รู้ว่าไอ้เกิ้งมันไปพลาดท่าเสียทีกลายเป็นแบบนั้นได้ยังไงและอีกอย่างถึงไอ้เกิ้งพ่อของเองมันจะเป็นผีโพงมันก็ไม่เคยให้ร้ายใครไม่ใช่เหรอ ทิดแก้วเริ่มคิดตามที่ตาซองพูดมันก็จริงของแกถึงพ่อของเขาจะเป็นผีโพงแต่ช่วงกลางวันก็เห็นพ่อของเขามีน้ำใจช่วยเหลือพวกชาวบ้านและไม่เคยสร้างความเดือดร้อนเนื้อร้อนใจให้ใครเมื่อทิดแก้วคิดอย่างนั้นเขาจึงลาตาซองกลับครั้นพอไปถึงบ้านทิดแก้วเห็นคราบรอยเท้าเปียกน้ำขี้โคลนเดินไปหยุดที่ห้องของพ่อเขาทิดแก้วหยิบเอาขี้ริ้วเช็ดถูทำความสะอาดเสร็จก็เข้านอน ชาวบ้านยังคงร่ำลือกันถึงเรื่องแสงประหลาดท้ายหมู่บ้านและต่อมาชาวบ้านพูดกันว่าน่าจะเป็นผีโพงแต่ไม่รู้ว่าผีโพงนั่นคือผู้ใดซึ่งมีทิดแก้วกับตาซองเพียงสองคนเท่านั้นที่รู้ว่าแท้จริงแล้วผีโพงท้ายหมู่บ้านคือใครแต่ทั้งสองเลือกที่จะปิดปากเงียบเพราะผีโพงพ่อของทิดแก้วไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้พวกชาวบ้านดอนเผือกและบริเวณใกล้เคียงเลยแม้แต่น้อย